สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดมินก็จะพาทุกท่านมาเที่ยวชมงานที่ซีคอนสแควร์ค่ะ สำหรับวิถีชีวิตคนกรุงเทพอย่างแอดมินนะคะ ก็ ถ้าเป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์ หรือเวลาที่เรามีธุระในห้างเราจะซื้อของหรือว่า เราจะ มีธุระกับธนาคารนะคะ เราก็จะไปที่ห้างสรรพสินค้ากันค่ะ และที่ห้างสรรพสินค้านะคะเขาก็จะมักจัดงานอีเวนต์ต่างๆ เปลี่ยนคอนเซปต์ไปเรื่อยๆนะคะ สำหรับครั้งนี้นะคะแอดมินพาทุกท่านมาที่งานที่ซีคอนสแควร์ศรีนครินทร์ค่ะ จริงๆแล้วนะคะแอดมินอยากจะบอกว่าแอดมินมาเที่ยวงานเนี่ย อาจจะเป็นคนที่มาซีคอนค่อนข้างบ่อยนะคะ แต่ว่างานครั้งแรกที่แอดมินเห็นรูปแบบงาน ซึ่งเป็นงาน หรรษาปัตภีนะคะ เพราะว่าเมื่อตอนต้นเดือนกุมภาแอดมินมาแล้ว แต่ว่าแอดมินไม่ได้ลงไปเที่ยวชมงานที่ด้านล่างค่ะ เพราะว่างานหรรษาปัตภีนะคะ ซึ่งจัดจบไปแล้วนะคะ ตั้งแต่ปลายเดือนมกราจนถึงช่วงต้นเดือนกุมภา แอดมินพลาดไปได้แต่มองจากด้านบน เพราะว่าทำธุระไม่เสร็จก็เลยไม่ได้ลงไปเที่ยวที่ลานโปรโมชั่นของทาง ซีคอนสแควร์นะคะ ซึ่งในครั้งนั้นนะคะทางซีคอนสแควร์ได้เนรมิตลานซีคอนสแควร์ ใจกลางห้างนะคะ ให้เป็นฟาร์มขนาดใหญ่ แล้วมีผลิตภัณฑ์จากฟาร์มและเกษตรกรโดยตรงส่งมาขาย ในเมื่อคราวที่แล้วได้พลาดไปแล้วใช่ไหมคะ ครั้งนี้ค่ะ เมื่อแอดมินได้มาทำธุระที่ซีคอนอีกครั้งก็ ไม่รอช้าค่ะ ที่จะต้องลงมาชมงาน ค่ะ และแอดมินก็ได้มาเยี่ยมชมที่งาน ซึ่งแอดมินได้มองถึงด้านบนค่ะ แล้วก็เห็นว่าภายในงานนะคะ ทางซีคอนได้เนรมิตพื้นที่ลานโปรโมชั่นให้เป็นเหมือนสวนดอกไม้ค่ะ แอดมินแอบคิดนะคะว่าทางซีคอนเขาได้เนรมิตสวนดอกไม้เหมือนสไตล์อิตาลี แล้วก็เห็นผู้ที่ได้เข้ามาเยี่ยมชมภายในงานตื่นตาตื่นใจที่มีมุมถ่ายรูปสวยๆมากเลยนะคะ แอดมินแอบเห็นนะคะว่าเขามีทำเหมือนทางเดินสกายวอล์กอยู่ข้างๆต้นไม้ยักษ์จำลองด้วย แอดมินไม่รอช้าค่ะ ต้องรีบลงมาที่งานเลยนะคะ เมื่อได้ลงมาถึงภายในงานนะคะ แอดมินก็ได้สัมผัสถึงมนต์เสน่ห์อันสุนทรียภาพของสายธารพฤกษาแห่งสีสันค่ะ ท่ามกลางหมู่มวลดอกไม้นานาพันธุ์อันตระการตา แล้วภายในงานนะคะ นอกจากจะมีคู่รักก็ยังมีกลุ่มเพื่อนนะคะ ที่พากันมาสังสรรค์แล้วก็ enjoy ค่ะ enjoy กับการถ่ายรูปในแต่ละมุมของทุกท่านมากเลยค่ะ ก็รู้สึกสนุกสนานไปกับทุกคนด้วยจริงๆเลยนะคะ ยังมีมุมที่จำลองว่าให้เราล่องเรือนะคะ ถ่ายรูปท่ามกลางลานดอกทิวลิป ดอกกุหลาบอันแสนจะรื่นรมค่ะ อ๋อ เพราะว่าเดือนนี้เป็นเดือนแห่งความรักใช่ไหมคะ ทางซีคอนก็เลยจัดเต็มค่ะ เล่นใหญ่ค่ะ สมกับเป็นซีคอนสแควร์เลยนะคะ นอกจากที่จะมีมุมถ่ายรูปหลากหลายมุมนะคะ ยังมี glass house ยักษ์ค่ะ และซุ้มดอกสะพานดอกไม้ ยังมีบูธต่างๆมาขายขนมอาหารแล้วก็ขนมของหวานนะคะ พวกเบเกอรี่ แล้วก็ยังมีต้นไม้เล็กๆด้วยค่ะ ตอนนี้แอดมินก็ทดสอบใจตัวเองอะนะคะ ว่าถ้าเกิดว่าเราเดินบนสะพาน glass house อะสกายวอล์กอะค่ะ แล้วเราจะตกตื่นเต้นไหม เพราะว่ายังไม่เคยไปเดินจากสกายวอล์กจริงๆเลยนะคะ ทดสอบใจตัวเองอะนะคะว่า1ชั้นเราจะรู้สึกกลัวหรือเปล่า ถ้าเราไม่กลัววันหลังเราก็จะได้ไปเดินที่สกายวอล์กตามสถานที่ท่องเที่ยวอื่นๆได้ค่ะ เมื่อลองเดินแล้วนะคะ ความสูงเมื่อมองลงไปข้างล่างประมาณ1ชั้น แอดมินว่าโอเคนะ ผ่านอยู่ ถ้าหากว่าใครดูคลิปของแอดมินแล้วนะคะ แล้วก็อยากจะมาเที่ยวชมภายในงานนะคะ งาน นี้นะคะจะยังมีจัดถึงวันอาทิตย์นี้ค่ะ วันที่ 19 หลายคนฟังมาถึงตรงนี้แล้วก็อาจจะคิดว่าอ้าวแอดมินวันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วเธอเพิ่งลงงานอย่างเงี้ยแล้วฉันจะมาเที่ยวทันได้ไง ไม่ต้องตกใจหรือเสียใจไปนะคะสำหรับคอนเซปต์งานนทีลับบุษบานะคะจะจบวันที่ 19 นี้ก็จริงค่ะแต่ แอดมินแอบเห็นนะคะว่า รูปแบบงาน อาจจะคงสกายวอล์กอย่างเงี้ยเอาไว้ให้เราได้เที่ยวชมกันอีกนะคะแต่การจัดพื้นที่ รังสรรค์เนรมิต คอนเซปต์ต่อไปเนี่ยจะเป็นยังไงแอดมินอยากให้ทุกคนได้มาลองเที่ยวชมกันดูค่ะเพราะว่าคอนเซปต์ต่อไปของที่ทางซีคอนจะจัดนะคะชื่อว่านักสู้เจ้าเวหาค่ะ ฟังชื่อก็น่าสนใจแล้วเนอะนักสู้เจ้าเวหานะคะจะเริ่มจัดงานตั้งแต่วันที่ 22 กุมภาค่ะจนถึงวันที่ 5 มีนาคมค่ะ อันนี้เป็น ไม่รู้จะเรียกถูกไหมอะเหมือนจำลองภาพ2มิติ มีน้องๆเขาก็จะมาวิ่งเล่นนะคะ จับปลาค่ะ จะมีปลาที่อยู่เป็นรูปให้น้องๆเขาวิ่งเล่นกัน ก็เห็นมีผู้ใหญ่ด้วยค่ะไม่ใช่แต่เด็กๆที่จะมาวิ่งเล่นจับปลากันนะคะก็คือจะมีผู้ใหญ่หลายท่านมาใช้ฉากด้านหลังซึ่งสีสดใสงดงามมากเลยค่ะถ่ายรูปกันค่ะ ภายในงานนี้นะคะยังมี workshop หรือว่ากิจกรรมให้ทุกท่านที่เข้าไปเยี่ยมชมภายในงานได้ร่วมกิจกรรมอีกด้วยนะคะ ซึ่งจะมีกิจกรรมการรังสรรค์เมนูอร่อยๆจากดอกไม้กินได้ค่ะเอาหลายคนงงนะคะเอ้ยดอกไม้กินได้ด้วยเหรอไปนะคะลองไปที่งานนี้ดูนะคะเราอาจจะได้ความรู้แปลกๆใหม่ๆว่ามีดอกไม้อะไรที่สามารถกินได้บ้างค่ะ แล้วก็ยังมี workshop วาดลวดลายบุษบาบนกระถางดอกไม้ หรือว่าจัดสวนในขวดแก้ว อีกเวิร์กช็อปอีกอันหนึ่งซึ่งแอดมินสนใจมากนะคะเป็นชื่องานว่าเวิร์กช็อปว่ามาลี จีรังศิลปะการจัดดอกไม้ในขวดโหลแบบญี่ปุ่นฟังดูน่าสนใจมากๆเลยใช่ไหมคะ งานนทีลับบุปผานะคะจะจัดที่ลานซีคอนสแควร์ฮอลล์ชั้น 1 ค่ะลานน้ำพุ ซีคอนศรีนครินทร์นะคะ สำหรับสายอาหารขนมเบเกอรี่นะคะ ไม่ควรพลาดเลยค่ะ แอดมินก็คือแพ้ของหวานนะคะ น้ำหนักไม่เกี่ยวค่ะ ต้องขอโทษที่แอดมินลงคลิปดึกนะคะ พอมาดูคลิปตัวเองแล้วเนี่ย เวลาเห็นเราก็หิวอะค่ะ ท้องร้องเลย ทุกอย่างน่ากินมากๆเลยค่ะ แอดมินจะให้ทุกท่านได้ฟังเสียงบรรยากาศภายในงานสักครู่หนึ่งนะคะ
แห่งสีสันพลิ้วไหวไปตามหมู่มวลดอกไม้นานาพันธุ์นะคะเสมือนภาพวาดที่มีสีน้ำลงบนแผ่นเปลผืนใหญ่กลางลานกิจกรรมของทางซีคอนสแควร์หรือว่าซีคอนฮอลล์ของเราเองนะคะก็ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านนะคะท่านใดที่รับประทานอาหารกันเสร็จเรียบร้อยนะคะชั้น 2 ชั้น 3 ชั้น 4 ยังไม่ได้ลงมาบริเวณซีคอนฮอลล์ของเรานะคะลานกิจกรรมลานน้ำพุของเราจัดงานขึ้นนะคะนทีลับบุษบาค่ะตกแต่งบรรยากาศสวยงามด้วยดอกไม้หลากตามพันธุ์สีสันนะคะและก็ยังมีเรือนะคะที่ตกแต่งประดับท่ามกลางสายน้ำของดอกไม้นะคะลูกค้าสามารถถ่ายรูปนะคะขึ้นไปอยู่บนสะพานและถ่ายลงมาแบบ top view ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะนอกเหนือจากนี้ภายในงานของเรายังมีกิจกรรมต่างๆมากมายนะคะอย่างกิจกรรมอย่างเช่นเวิร์กช็อปนะคะเรามีกิจกรรมเวิร์กช็อปนะคะสำหรับวันธรรมดาและวันนี้เป็นวันแรกนะคะวันที่ 8 กุมภาพันธ์นะคะเราจะมีกิจกรรมเวิร์กช็อปสำหรับบุษบาห่มผ้านะคะในช่วงเวลาบ่ายโมงตรงช่วงนี้นะคะลูกค้าค่ะใครสนใจอยากจะทำกิจกรรมนะคะเวิร์กช็อปของเรานะคะเป็นบุษบาห่มผ้าทำอย่างไรมีเงื่อนไขอย่างไรบ้างนะคะวันนี้ค่ะเราได้บูธนะคะจากคุณยายฉิมนั่นเองนะคะซึ่งขึ้นชื่อในเรื่องของการทำดอกไม้นะคะเป็นในรูปแบบของอาหารนะคะสำหรับบูธของยายฉิมนะคะจะอยู่บริเวณทางเดินนะคะที่อยู่ตรงฝั่ง Skechers นั่นเองค่ะวันนี้ค่ะช่วงเวลาบ่ายโมงนะคะจะมีกิจกรรมเวิร์กช็อปมาสอนลูกค้านะคะทำนะคะอาหารในรูปแบบ ดอกไม้นั่นเองนะคะ
สำหรับแอดมินเมื่อเดินไปเดินมาภายในงาน แอดมินคิดว่าคอนเซปต์นี้เขาคงจะอิงตาม ดินน้ำลมไฟนะคะ เพราะว่าคอนเซปต์แรกหรรษาปัตภีน่าจะเกี่ยวกับดิน นทีลับบุษบาเป็นน้ำ แล้วก็คอนเซปต์ต่อไปนะคะ คือนักสู้เจ้าเวหา ลม แอดมินไม่พลาดแน่ๆค่ะ ที่จะมาเยี่ยมชมงานในครั้งหน้านะคะ และครั้งต่อๆไปที่จะจัดขึ้นอีกค่ะ แอดมินหวังว่า อาจจะได้เจอกับ FC นะคะ ในงานในครั้งต่อๆไปนะคะ สำหรับท่านไหนนะคะที่อยากจะให้แอดมินไปสำรวจพื้นที่ไหนก็แนะนำมาได้นะคะ ขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่กรุณาติดตามรับชมและรับฟังมาจนถึงขณะนี้นะคะแอดมินหากมีข้อผิดพลาดประการใดแอดมินต้องกราบขอโทษขออภัยทุกๆท่านมาณที่นี้ด้วยนะคะ สำหรับท่านใดที่มีคำแนะนำที่อยากจะให้แอดมินปรับปรุงตรงส่วนไหนนะคะ ก็คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างของคลิปนี้ได้เลยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ ขอกำลังใจแอดมินด้วยการกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนทุกครั้งที่แอดมินอัพคลิปใหม่ด้วยนะคะ